สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุขุทุกคนเด้อมาเด้อจ้ามากินน้ำยาป่าปลาทูน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดกำลังเมื่อยๆจ้ะเหงื่อออกเหงื่อออกตาเหงื่อออกหน้า มาเด้อพี่น้องเด้อ กระดุมเสือก็บ่มีเออ เอาเอาเอามา เดี๋ยวใส่เสือไหมกัน กระดุมเสือข่อยหายไปได้เบิด เพราะเสือบ่เท่ากัน ติดกระดุมไหมก็พี่น้องติดกระดุมพิษ <laughs> ติดกระดุมพิษ มาเด้อพี่น้องนี่ ยั่วๆเลยจ้ะ น้ำยาป่า น้ำยาป่าข้าวปุ้นน้ำยาป่าปลาทูจ้ะพี่น้องนี่แซ่บๆ อืมอืม ผักบุ้งลวก อืมอืม อืม ก็ แล้วก็ต้มเป็นหม้อเลยพี่น้อง น้ำยาป่าปลาทูจ้ะพี่น้องว่ะคนๆเลยเนื้อป่าพุ่นอ่ะ แข็งแข็ง แข็งแข็งจ้ะ อืม เส้นกระปุ่นพุ่นอ่ะ เออ
กวนอะไร ไปไหน ดิโยกมาดูน้องดิโยก กวนกันจะไปนั่งเล่นกับมันข้างนอก
กำลังทำคลิปอยู่เด้อปลาก่อน พามาเล่นไปก่อน มาจ้าพี่น้อง ว่า แซ่บๆ ผักบุ้งลวก ผักบุ้ง มันมีผักบุ้งกินพี่น้องมันมีผักบุ้งนะ อืม เฮ็ดเอง น้ำยาเฮ็ดเองจ้ะ เฮ็ดเองเฮ็ดเอง ข่อยกินน้ำยากะทิบ่ได้พี่น้องมันจะย่านเป็นไขมันแม่ อืม ต้องกินน้ำยาป่า เมื่อเช้าน้องหยกมันกินไปแล้ว อันนั้นน้องหยกกินน้ำยากะทิ อันนี้ยายแก้วก็เลยเฮ็ดน้ำยาเอง น้ำยากะทิเนี่ยข่อยว่าบ่กินบ่ได้ อืม ว่าน้ำมัน อะเดีย เดีย
เบียร์
ยกหม้อน้ำยาป่ามาให้แกดิ
แกเรียก
อืม ไข่ไข่ ยกหม้อน้ำยามาให้แม่ดิ มันแห้งหมด
เอาไว้ให้พ่อแก่เหรอ
เอามาแกจะเอาใส่อันนี้ ย่างไปย่างมาก็จะได้กินมันดูดเบิดเพื่อง ขับปุ่นมันดูดเบิด
ใส่น้ำด้วยเหรอ
เฮ็ดหลาย คอยเฮ็ดหลายพี่น้อง ว่ะ เออ โอ้ย เฮ็ดหลายเฮ็ดหลายจ้ะ ว่ะ เส้นพี่น้อง ยั่วๆ ผักบุ้งนะ ว่ะ เอามาลวกก่อนพี่น้อง เอาลวกก่อน ลวกแล้วมากินกับข้าวปุ้นเนี่ย อืมอืม สาวสาวสาว ยั่วยั่วเลยพี่น้องเอ้ยว่ะยันแต่มันเด่นได้ตา อืม น้ำยายั่ว ใจหลายๆสดน้ำมัน เอาใส่สดน้ำมันพี่น้อง มาเยอะ ทุกทีจะทำน้ำยาปลากระป๋อง น้ำยาปลากระป๋องยายแก้วก็ค่อยมักเท่าไหร่ละ ถ้าเป็นปลานิลยิ่งอร่อยพี่น้อง น้ำยาป่าปลานิลน่ะ แซ่บ เนี่ยมันจะหวานหวานเลย อืม มาเด้อจ้ะ น้ำยาป่า ปลาทู นึ่ง อืม อร่อยอย่างนี้เลย เอาลง